สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคาเฟมีทราเวลแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่งานเทศกาลอาหารและของดีเมืองเพชรบุรีนะครับจัดที่วังบ้านปืนนะครับ ไปปิดถนนเลยนะฮะถนนเส้นในนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ โอ้โหงานใหญ่นะข้างในของขายเพียบเลยเดี๋ยวผมตามผมมาเลยครับข้างในมีอะไรนะ ไปดูกันเลยครับ
ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
และเทศกาลผลไม้ประจำพันนะครับของดีบ้านแยมนะ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานนี้จะเริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบทาง พบกันณบริเวณนะครับประตูเมืองนครบางจากนะ ตลาดผลไม้บ้านแยมครับมีการบริการแสดงแสงสีเสียง ให้ชมกันด้วยนะและมีทุกขบวนแห่นะ ก็สถานที่จัดการอยู่ใกล้กับประตูเมือง เจ้าเมืองนครบางจากนะ แล้วก็ บ้านแยมที่การ นะครับ ในการนะครับ ก็ยังมีการส่งบ้านทุกจังหวัดเลยไปหาซื้อที่บ้านแยมนะ และก็
โอ้โหงานใหญ่ลื่นลงมาเหมือนกับงานพระนครคีรีเลยนะ ทุกคน แล้วก็เดินสบายไม่ต้องกลัวฝนมีหลังคา มีหลังคาโค้งตลอดเส้นทางการเดิน แล้วก็ของกินสองข้างทางเลยนะครับ น่าจะยาวไปถึงสะพานเลยนะ เจอน้องๆหลงเมืองเพชรด้วยนะครับทุกคนเนี่ยน้องๆหลงเมืองเพชร ป๊อปคอร์น น่ากินมาก ของกินก็มี น่ากินมากทุกคน เดี๋ยวขากลับเราก็จะเปลี่ยนเป็นกล้องหน้านะ ดูของกินดูกิน โอ้โหของเยอะจริง โอ้โหยาวจนสุดถนนไปถึงสะพานเลยมั้งเนี่ย ข้าวหลงข้าวหลามก็มีนะฮะ ไก่แซบไก่ซีด ร้านดีๆทั้งนั้น โอ้โหกล้วยทอดอย่างนี้ หอยทอดหอยทอดกระทะยักษ์ ยาวมากเส้นนี้ ไอติมทุเรียน เคบอกร้านเคบอก เดินสบายๆนะคนก็ไม่ได้แน่นอะไรมากนะทุกคน ร้านแทททู มีร้านแทททูด้วย มีร้านแทททูด้วย โซฟา โอเค คอนเสิร์ตนะทุกคน เดี๋ยวผมจะสลับกล้องแล้วก็ พาไปดูร้านค้าแบบเต็มๆสองข้างทาง โอ้โห น่าเที่ยวมากบอกเลยนะทุกคน โซนท้ายๆนี่จะมีต้นไม้ขายด้วยนะ โอ้โห ต้นไม้แบบเพียบเลย ต้นไม้ผลไม้ มะม่วง ดอกไม้ โอ้โห มะม่วงลิ้นจี่ ครัวจิ๋ว ครัวจิ๋วทุกคน น่ารักมาก ดูดิ ร้านแทททู ยิงปืน มียิงปืน ร้านเคบับก็มี มีไอติมทุเรียนด้วยนะทุกคน นี่ไอติมทุเรียนป่าละอู
เดี๋ยวดูเศษตังค์ก่อน มีเท่าไหร่
ร้านข้าวไข่เจียว
อ๋อนุ่มอร่อยจ้า เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ
ของกินเพียบเลย บอกไม่ถูกเลยครับ หมูแดดเดียว ก็มี ไก่ย่างจิรพันธ์ก็มา โอ้โห เพียบเลยครับน้องๆ
หวานมันเนียนนิ่มนะคะชิมฟรีครับ
เสาวัดก็มา หอยทอดกระทะยักษ์ ขนมปังแลบลิ้นนะครับ ข้าวตังทูดไก่ย่างเพียบเลยทุกคน มีคน เจอน้องทีมงานหลงเมืองเพชรด้วยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ออก YouTube ใช่ไหม
ใช่ใช่ <laughs> เจอพี่ๆทีมงานหลงเมืองเพชรนะครับทุกคน กำลังรีวิวเลย
เป็นไงกันบ้างครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่า ทางเดินเนี่ยกว้างแล้วก็สองข้างทางมีแต่ของกินของอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีเกมกิจกรรมมีของเล่นการเล่นให้เด็ก ๆ เล่นด้วย ของเยอะของกินน่ากินทั้งนั้นเลยนะฮะอย่าลืมนะครับพลาดไม่ได้เลยฮะงานของกินและของดีเพชรบุรีนะฮะวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สาม มิถุนายนนี้นะฮะมาเที่ยวกันได้นะยังมีเวลาเยอะเลยทุกคนสนุกมากเดี๋ยวนี้ถ้าใครชอบคลิปรีวิวที่เที่ยวรำวงสนุกๆในจังหวัดเพชรบุรีแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง CWM ทู ด้วยสำหรับวันนี้ CWM ทู ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
All right, you ready?
Street Fighter six.